สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด EP. ที่ สิบห้า คลิป สาม ครับ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเน อนาถทิติกตาอา อา เม ตะระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ พระพันเตสิเตภิกขุ ภควโตปัจจโสตุ ภควา เอตทะโวจะ เมตายาภิกขะจะเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายาวิวัตายา วิรูหิตายะ ญาณิกตายะวิวัตุกตายะ อนุทิ ตายะปริจิตายะสุสะมาลตายะ เอกาสถานิสังกาปาธิกังขาตาระเมเอเกตาสสะสุขังสุปันติสุขังปาธิพุตินะปากาตังสุปีนังปัตตติมนุสาโน นางโตปิโหติมนันุสานังโตปิโหติเทวตารักขันติสาธนังอาคิวาสันติวาสังกาวากามติปุวะทังจิตตังสมาธิยาติตุวะวันโนวิปสีสติอาสมุโกกาลังกาโลติอุตรังอปาวิวิมันโตพมโลภูปัตโลโตหิเมตายาภิกขุจะเจโตวิมุตติตยาเอเตวิตาภิวาตายะพระสุวิกตายานิกตาวะสุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสมาธิตายะอิมากาทาสานิ สังสาปฏิกังขาอาทิอาทาโนทิโส ภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติอาติโลภิโสภาลานาเมจาเจโตวิมุตติอาติอาทิภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลนะโมติโสภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิโพภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจะหากาเลหิอโนทิโสภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติตาหาสาเนโอทิสาภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติตาหาหากาเลหิ ทิสาภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติกา จะเมหิปะหากาเลหิอโนทิโสภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาวิยาปัชชานิกาสุขีอัตานังปหารันตุสัพเพปานาเวลาวิยาปัชชานิกาสุขีอัตานังปหารันตุสัพเพภูตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขีอัตานังปหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขีอัตานังปหารันตุสัพเพปาริตะภาวะปารินาปันนาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขีอัตานังปหารันตุอิเมหิปัจจะหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติจาหะเมหิตาหะหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาจาเตโตมุตติสัพเพอิทิโยอเวลา อวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพโปริสาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอริยาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอานานิกาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพเทวตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพมุนาสาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปรินาติกาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุอิมาหิตัสสะเหกาลิอิติโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตาเมหิสะหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายาทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปุราธิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา สัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอุปาลิมายาทิสายาสัตตาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปุราธิยายาทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอุป นิมายาทิสายาปานาอเวลาวิยาปัชชานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปุราธิมายาทิสายาภูตาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพปาทิมายาทิสายาภูตาอเวลาวิยาปัชชาอานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาอเวลาวิยาปัชชา อานิกาสุขียตานังวิหารันตุสัพเพ ทักขิณายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาละอุปาริมายะทิสายะภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตลาภาวะปะริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปะริญญาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมา ปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปะริยา ปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปะริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวรา อะปะจาปัจจาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สังปาทิกะนายะทิสายะอิทิโยอเวลาปิยาปัจจา อนีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปิยาปัจจาอนีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปิยาปัจจา อนีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตมานะอนุยาอนุนิยาอิทิโยอเวลาปิยาปัจจาอนีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปิยาปัจจา อนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะ อิทิยาอธิ โยอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะปุริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสา อเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะ อเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปิยาปัจจาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุป ริมายะอธิสายะ ปุริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปาราธิมายะทิสายะอริยาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริสาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริสา อเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริสาริยาอเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริสา อเวลาปิยาปัจจาอนิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปิยา ปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายะอริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะอริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุราทิติมายะทิสายะอนาริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอนาริสาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะอนาริกาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนาริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะอนิยาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายะทิสายะเทวตาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะเทวะอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะเทวะอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายะทิสายะ มนุสาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสาอเวรา พยาปัชชา อนิกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปะริมายะ ทิสายะ มะนุสสา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุราธิมายะ ทิสายะ วินินาปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุราธิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ วินินาปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะ อทิสายะ วินิตาปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปะริมายะ ทิสายะ วินินาปาติกา อะเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ อิเมหิทัสสะหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปานานังเชวะเชตวา อปีนา นายะอุปคาตังเววะชะเชวาอนุปคาเตนะสันตาปะวะเชวาอสันตาปานะปริยาทานังเวชาตวาอปริยาทานังวิเหสังวาเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอาวาลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหมาทุขิโนสุขหิตาโหมาสุขขิตาอิอิมาหิอัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตาทังธรรมังจตายะติตังเจโตสัพพายาตถาปะริยุทาเนหิตุ จะตีวิวิมุตติเมตตาจาวิเจโตวิมุตติติจาเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนาอาจิตา เทวตาบทที่สิบเก้าเทวตายุโชคลคาถาสุขปัตตาจะนะสุขาพยัมปัตตาจะพิยาภาโสกัมปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิเมปิโนเอตวตาจะอิเหมิสัพพาตังอุปสัมปทังสัพเพเทวามโนทันโตสัมภาสัมปติทิยา ทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวะภาทิตตายาโนคันฉันตุเทวตา สัพเพพุทธาภารัตปัตตาปะเจกานังจะพาลังอรหังตานังจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสหนึ่งสัพเพพุทธาสัพพะปัตตาปัจจากานังจะพาลังอรหังตานังจะเตเชนะรัก ขังพันธามิสัพโสสองสัพเพพุทธาภารัตปัตตาปัจจ เอกานังจะพาลังอรหังตานังจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสามสัพเพพุทธาภารัตปัตตาปัจจัยกานังจะพาลังอรหังตาเจนะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสี่สัพเพพุทธาภารัตปัตตาปัจเจกายานังอัญจะอรหังตานังจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสห้าพุทธา สัพเพพุทธาภารัตปัตตาจัจจากานัง <coughs> พายังอรหังตาใน จะเตเชนะสัพขังพระธามามิสัพโสหกสัพเพพุทธาภารัตปัตตาปัจจากานังจะพลังอรหังตานังเตเชนะรักขังสัพพาภิมิสัพโสเจ็ด สัพเพพุทธาภารัตปัตตา ปัจเจกานังจะยังพลังอรหังตานังจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสแปดสัพเพพุทธาภารัตปัตตาปัจเจกานังจะ ยังพลังอรหังตานังจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า นายเปรมยศกันล้อม ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรด อนุโมทนาพรในการสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่นางชวีวันกันล้อม ครอบครัวกันล้อม ครอบครัวแซ่เฮง ครอบครัวคงแก้ว และวัตถุ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหมดที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพานุภาพ แห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ